เทียนนี้มิมี่
โมกลับบ้านลูก
มิ่งกลับบ้าน
กลับบ้านก่อนลูก
เหม็น
ไม่เหม็นซักแล้วดมดม
ไม่เหม็นหอม
ซักตอนไหน
ซักก่อน
โมโม่ปาดหน้า
เพิ่งเอาไปจับมือไม่ใช่เหรอ
เขาไม่
เขาไม่ได้จับโมโม่
ได้จับด้วยเขาจับตรงนี้ บางคนได้จับแค่นี้
เฮ้ยทำไมแฟนคลับได้แต่อะ
สกิด
ใช่ได้แต่
เฮ้ยโมโม่ศักดิ์สิทธิ์
เรากว่าจะได้จับ
แต่ว่าฉันได้จับแล้วนะ
ฉันก็เพิ่งขโมย
เมย่าเวลาบ่ายโมงนะคะ
โมโม่คือใคร
ทุกคนเห็นในโปสเตอร์มันมีพี่ปิ๊งสองคนนะ
นู่น ตัวชมพูชมพู อัลปากา
เฮ้ยปากกาหนูหมดดินสอหนูหมด เราจะต้องทำยังไงดีล่ะ
เธอเป็นคนแรกที่ได้จับโมโม่นะเอีย
อะไร
<gasps> แชมพูยังไม่เคยจับเลยเหรอ
ใช่
โอ้แชมพูพี่มามิงไม่ยอมให้เธอจับโมโม่เลยเนี่ย
คนิ้งล้างมือยัง
พี่มามิงไม่ยอมให้หนูเล่นกับโมโม่เลย
ล้างแล้ว ล้างแล้วโมโม่เป็นสีดำแน่นอนทุกคน
ไม่
สี่สี่สี่อะไรอ่ะ ชูแพน ชูแพน สวัสดีค่ะชูแพนเอง
ก็เปิดหมวกดิ
เออโทรศัพท์
เดินป่าที่อยู่ในใจคนิ้งเหรอคะ
เดี๋ยวนี้นะ
เออ
ทำอะไรมาเนี่ย
น้องเพิ่งมาจากกรุงเทพ
เอารูปพี่มามิ
ก็มาฟอกอากาศที่เชียงใหม่ต่อนะคะ
อืม
หนูเคยวาดด้วยนะ
เขาบอกให้กอดกันนะไม่เอาเลย
นี่ไง
สีผมดูอ่อนลงปะ
ก็ของชมพูเล่นไหมอะ ไม่ได้รับอนุญาต ชมพูมีกีตาร์ด้วยเหรอ
มี
ชมพูเล่นกีตาร์ด้วยเหรอ โอ้ กีตาร์ใครกีตาร์พี่มามิง น่ารักแบบตอนนี้ อืม หนูรู้สึกว่าหนูมีปัญหาสายตา
ทำไม
ไม่รู้อ่านไม่ค่อยเห็น
แสงสว่างไหมปะ
ไม่ปกติก็ไม่เห็น อุ้ยน้องน้องคังโดนโต๊ะ
เหมยเต้นค่ะทุกคน
คือฉันจะ
หันไปแบบ
หันไป
ทำไมเพลงมัน แปลกๆไป
โมโม่ศักดิ์สิทธิ์
เรากว่าจะได้จับ
แต่ว่าฉันได้จับแล้วนะ
ฉันก็เพิ่งขโมยฉันก็เพิ่งขโมยจับ
ฉันแบบไปบีบคอมันมา
หน้าเหนื่อยจังเลยหนู
อ่าฉัน
จริงเหรอ
มาค่ะเราจะมาเล่นกัน
น่ารักต่างหาก
คาเนง
มาแมง
พี่ชอบพูดแบบ
ค่ะเน
โอเคค่ะทุก
คาเนง
งอย่างเงี้ย
คนคะคนดูจะ
ค่ะเนง
ก็แบบพี่ไม่รู้พี่จะพูดอะไรพี่ก็คาเนง
ไม่ นะคะ อ้ำเพราะว่า
สวัสดีชุดนอน ชุดนอนคานิ้งเหรอนั่นสีชมพู <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่สบาย
ไม่ใช่ผ้าห่มของฉันตั้งหาก
แค่มายิ้ม เท่านั้น ทำใจฉันสั่น หมดแล้วเธอ แค่มายิ้ม ด้วยสายตา ที่ทำ